เอาลอง
วอนพี่มีรักเดียว ใจเดียวให้คนลือลั่น หัวใจบ่ได้แบ่งปัน ร้อยพันยิ่งงามตามตื้อ รักเดียวให้โลกเขาลือ ผู้ชายใจซื่อ มีพี่เท่านั้น ดีค่ะ
ใส่อันนี้
มื้อนี้แม่ลำไพสิพามาหมกปลาแก้วเนาะค่ะ มาเบิ่งเด้อจ้ามาเบิ่งเด้
โอ้ย
ปลายังกันแม่
อ ปลาแก้วจ้าปลาแก
โอ้ ย้
วนี่ปลาแก้วค่ะ
อืมได้มาจาก
นี่
เป็นไปกับพ่อ
ไสครับนี่
เอามาตาบ้านบัญญาจ้าบ้านหัวคู่พุ่นล่ะเพิ่นยายปอกเพิ่นเมีย
เนี่ยคน
อืม
บ้าน พอลุงโลดกลับบ้าน เพิ่นก็เลยซื้อมานำจ้าเอามาหมกค่ะ
อันนี้ คือมีผักอิหยังมาใส่หยังเนี่ยนี่
มีผักอีตูมีตะไคร้
อยากใคร
แล้วก็ใส่เกลือ
ใส่เกียร์
นี่กำลังหมกเด้อจ้า
แต่มุก
เป็นจั่งไดพี่น้องเป็นตาแซ่บป่ะจ้า
อืม
นี่ผักอีตูจ้าผักอีตูนี่ผักอีตู ต้องใส่ผักอีตูน้ำใส่ตะไคร้น้ำนะจ้า
พ่อแม่ของอีตัว
ผักคุณตู้ลูก
ผักหยังสันละดู
ถ้าคุณตัว
ค่ะ
ผักคุณตูอิหยังก็ลูก ผักอิหยังก็
ถ้าคุณตู้
ตู
<laughs> คือว่าดีเลย
คันมีบักพริกดิบ
บอกว่าม่วนบ่ลูกผักอีตู
ถ้ามีพริกดิบนะจ้ะใส่พริกดิบไปน้ำจัก
ลูกปัดมีจุปัดมี
หน่วยสองหน่วยก็สิแซ่บไปย่ำมันสุกโอ้แซ่บแซ่บแซ่บมากเลยจ้า
อืมครับ อันนี้เฮ็ดกินเองป่ะครับนี่
เฮ็ดกินเองจ้า
ใส่อันแบบหมกก็เบิ่งแล้วใช่ไหมเสร็จแล้ว
อันนี้หมกแล้วค่ะ
มอง
อันนี้หมกแล้วค่ะ หมกแล้วจ้าหมกแล้ว
นี่ครับ
ตรงนี้ไงวะ
หมกหมกหมกน้อยๆบางๆเนาะจ้ะมันยังสุกไวเนาะค่ะ
ตรง
มันจังได้กินไวคันเฮ็ดหนามันจะบ่สุกมันสินานสุกมันจะบ่ได้กินสิเฮ็ดกินแลงค่ะ กับตำบักหุ่ง
มันมันจะกินใน
สิกินกับตำบักหุ่งมื้อแลงนี่ล่ะจ้านี่กำลังเตรียมพากันหมกอยู่นี่จ้า
ใน
ทำให้กินน้ำกันเด้อจ้า หมกปลา หมกปลาแก้วค่ะหมกปลาแก้ว มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้
จากบึงเกียนวะนี่แม่
อฮะ
โอ้มีหอดปลานี่ตัวนี้
เออมีปลา
นี่อย่าง
ปลาโรดปลาโรด
ปลาลดน้อยค่ะปลา
น่ารัก
โอ้นี่
ลดน้อยก็มี
ปิ้งที่เสียบตัวนี้
ต้องอ่านนี้ด้ว
ปลาลดน้อย <laughs> กันตัวใหญ่ๆก็สิปิ้งซะดอกนี่ปลาลดน้อยค่ะ
ย
ปลากล้วยไปอหย่างเนี้ยบุนี่
พักก่อนพักพัก
ปลาแก้วงามงามก็อ่อนซ้อนค่ะก็เลยสิหมกค่ะหมก หมกกินมาแลงนี่ล่ะก็ตำบักหุ่
แบบตองครับห่อแบบตอง
ง คันหมกหนามันจะน่าได้สุกเนาะค่ะก็สิใส่ผักอีตูไปน้ำจักหน่อย เออ
ฮะ
ยาไผว่ายาไผว่าผักอีตู่แม่น
ถ้าบ่ใส่ตองเด้อวะนี่แม่
ได้จ้ากับหมกใส่หม้อ
อยู่บ่
ผักกี่ตู
ก็ได้คือกัน แต่ว่ามันก็จะบ่หอมคือจัง
บ่แม่น
อ๋อ
ผักหยัง
หมกตองเนาะ
ปลานี่นอกจากหมกก็เฮ็ดหยังอีก
ผักคุณตู่
เฮ็ดสมปลาน้อย
บ่
ผักอีตัว
จ้า สมปลาน้อยปลาจอมก็เฮ็ดได้จ้า
ไม่ผักอีตัว
ปลาแก้ว
วันนี้พ่อลงรถไปใส่แม่
ไหมเป็น
พอลุงโรดไปออกกำลังกายอยู่จ้าเดี๋ยวก็มาค่ะเดี๋ยวเราก็สิมาปิ้งมาย่างอันนี้ล่ะ
นู่นครับ
ซอยกัน
มีเตาดังไฟไปแล้วขางโอ่ง
กำลังดังไฟค่ะ
ให้ลูกกันนะ
ดัง
ให้ลูกให้ลูกกัน
ดังไฟเตาถ่านไว้แล้วจ้า
ผักอีหยังก็แม่นี่ผักอีหยังก็
ผักคุณตูค่ะ
ผักอะไรคะ
หาคนตู
ผักอีตู
หาขึ้นตัว
ผักอีตู
หาคนตา
ผักอีตู
หาคนตู
เอามาให้แม่
น้องนิชา น้องนิชาห่อเป็นบ่
ถ้าเป็น
อ้าวห่อลูกห่อเรียกห่อซอยกัน
มาเป็นจ้า
ช่วยกันห่อนะลูกนะจะได้กินเร็วๆ
โอ้ยหยุดค่ะ stop ค่ะนี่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 อ่ะอ่ะ
อาหารแลงวันนี้ค่ะหมกปลาแก้วกับตำบักฮงค่ะบักฮงก็กำลังอยู่ในถุงค่ะสามหน่วย
อามาอามา
ไม่ได้ไปห้องให้เพิ่นเบิ่งกัน
หนูจะตัก
เอาบักฮงมาบักฮงเอามาแตะต้นนี่บักฮงค่ะเตรียมมาไว้แล้วจ้าบักฮง
ไว้ไว้ ตักไว้
บักฮงก็จะมีบักฮง
นั่นเลยดอก
ตำมาแรกนะจ้านะมากินน้ำกันได้จ้าก็หมกปลาแก้วค่ะ
วันนี้โซ่ตำบักหุ่งวันนี้
เดี๋ยวรอ
จำบัก
ตัวโซ่ฝีมือวันนี้แม่
โซ่จ้าโซ่จ้า เดี๋ยวจะโชว์ให้เบิ่งด้วยค่ะตำมะละกออันนี้ผงนัวค่ะผงนัวเตรียมแล้ว <laughs>
อืมปลา
ขาดบ่ได้มื้อนี้
ขาดเมื่อไรก็บ่มีผงนัวมันละไผก็บ่ตำด้วยค่ะ
อันนี้บ่ได้ผู้สนับสนุนเด้อ
อันนี้ปลาน้อยค่ะ
ผู้ใดเพิ่นบ่กินกับบ่นั่นเนาะค่ะเนาะบ่กินกับบ่เป็นหยังค่ะ
ปลาน้อย ปลาน้อยแซ่บแซ่บแซ่บ
แต่แม่ลำไผก็จะกินอยู่ค่ะ
ดิ
คันบ่ใส่มันก็บ่แซ่บเนาะค่ะเนาะ
ได้
พี่น้องคนว่าแม่ลำไพอั่น
ฮะ
ลำเป็นบ่นะ
นี่อันนี้ปลาน้อยค่ะ
ฝากมาถามมา
ก็ได้อยู่จ้ะแต่ว่า
ปลาน้อย
ก็ส่วนมากก็จะลำบ่ใครถือดนตรี
ทำแบบพี่น้องนะพี่น้องเก่งนะ
ลำได้อยู่แต่ว่าก็บ่ม่วน
เกินเกินจังหน่อยได้บ่
เก่งไหมนี่
ได้อยู่ อยากฟังบ่ล่ะ
เก่ง
<laughs> อันฟังก็ฝากพี่น้องกดแชร์แหน่กดไลค์เลย
พี่น้องเก่ง
คันอยากฟังแม่ลำไพลำให้ฟังดูๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อเดี๋ยวสิลำให้ฟัง
มันอุ้ยอุ้ย มันขาด
ลำก่อนได้มื้อนี้แม่
ซ้ำปลา
วอนพี่มีรักเดียวจ้ะของฮันนี่สีสาร
เอาจะกล้อง
แต่ว่าก็จักสิจบบ่จ้ะแม่ลำไพกำลังหัดลำอยู่
ไอ้ตังอย่าเข้ามา
เอาลอง
วอนพี่มีรักเดียวใจเดียวให้คนลือลั่น หัวใจบ่ได้แบ่งปัน ร้อยพันหญิงงามตามตื้อ รักเดียวให้โลกเขาลือผู้ชายใจซื่อ มีพี่เท่านั้น วอนพี่ให้รักจริง อย่าเชื่อใครๆเขาปั่น วอนพี่ให้รักฉัน ทุกวันเช้าเย็นเต็มเปี่ยม รักแท้ใช่รักเทียมเทียมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมหวังหลอกลวงกัน
อืม
หัวใจนั้นผู้ใดถามปันขอสื่อยาใจคันมันขายก็ขายให้น้องขายห้องเท่าใดรับซื้อใบถึงแม่นมันแพงขายจักแดงว่ามาเลยอายขายทั้งล่างขายทั้งรูปหล่อที่ขอซื้อใบไปซ่อนก่อนควง กลัวอายมีรักลวง กลัวดวงไม่สมพงพี่ กลัวอายไม่ปราณี กลัวพี่ขอเป็นเพียงทางผ่าน รู้ไหมใครที่ทรมานถึงสิ้นลมปานขอฝากเพียงใจเธอ ละเมอไหลขึ้นไหลคำละเมอไหลขึ้นไหลคำละกำไหลข้างไหลเล่าหาเขาทอผู้ทอฟ้าหนักหนาแม่นดังยินถึงยามกินมันก็กินไม่ลงนั่งทรงมงเหมือนคนไก่ตายขอวอนพี่ชายฮักเดียวเด้อฮักเดียวเด้อ
อยากจะช่วยสับ มาว่า
เออ
ไม่ ไม่
มวนบ่มวนบ่
โอ้สวดๆได้พี่น้อง
อยากจะช่วยสับ
มวนบ่ตาจัง
โอ้ล่ำมวนสวัสดีครับ
อยากจะช่วย
แล้วก็มี
อันนี้
สับ
ดนตรีหลังล่ำอีกแล้วแม่เนาะ
อยากจะช่วยสับ
อันนี้พ่ออันนั้นจะก่อนเนาะจ้ะเนาะพ่อหอมปากหอมคอนะคะเนาะ
ผู้ใดอยากกัน ฟังกันอีกก็ขอเข้ามาในคอมเมนต์นะครับ
ค่ะผู้ใดผู้ใดอยากฟังก่อนใดก็ขอเข้ามาได้ค่ะการก่อนใดแม่ลำไพลองใดแม่ลำไพก็จะลองให้ฟัง
นี่ตกตุ๊กตาค่ะ
ขอเข้ามาได้จ้าเด้อ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวมื้อนี้มากินห่อหมกอันนี้สักก่อนนะจ๊ะเนาะ
ครับย้อน
หมกปลาแก้วค่ะ
จะได้ขึ้นเตาที่ห้องจังอีกเทื่อนึงได้ไหมเนาะจัง
เออหมกปลาแก้วพี่แซ่บเนาะมีเมียมาล่ำงานพร้อม <laughs> ล่ำล่ำงานหมกปลาแก้ว มามามาฟังนำกันได้จ้าเด้อค่ะมาฟังได้หลายเด้อแม่ลำไพสิล่ำให้ฟัง อันนี้ห้องก็แบบว่าพ่อหอมปากหอมคอสิได้อนี่ เดี๋ยวสิฮัดไว้หลายๆก่อน
แม่
พี่ตังมวนบ่อีหยาลองมวนบ่ลูก
มันไพ่ลำมวนเอาดอก
<laughs> มวนบ่มวน
อ่า
ตั้งพุ่นกับมวนอยู่พุ่น
นี่พี่ครับท่านนี่ก็อันนี้ขั้นสมแล้วครับ
ตั้งคันสูง
<laughs> ขั้นสมปลานะ <laughs> โอ้ยไม่เลย
มึงสิเฮ็ดให้แม่น้องเบิ่งแม่ย่าจะเฮ็ดให้
อยากจะ
เดี๋ยวเจอกันตอนมกนะครับเนาะจะไปเอาไปย่างเอาไปอย่างก็
อยากจะสับ
ใส่หมกค่ะ
เพื่อนนั่นก็เอาไปใส่ไฟป่ะ
อันนั้นอยากจะสับ
ใส่ไฟ หมกไฟเตาถ่าน
อันนั้นอยากจะสับ
ตอนนี้ก็กำลังหมกแล้วค่ะหมก หมกใส่เตาแล้วเด้อจ้ะเตาถ่านค่ะเตาถ่าน
โอ้หอมนะครับผม
หอมหอมค่ะหอมผักอีตูค่ะหอมผักอีตู มากินน้ำกันเด้อจ้า ทุกคนทุกคนเด้อค่ะเดี๋ยวแม่ลำไพสิตำบักหุ่งขึ้นเลยก็โอ้ย แต่ว่าพอลุงโรจักสิ จานไปงานอยู่ แม่ลำไพก็จะกินกับลูกล่ะมื้อแลง กับตำบักหุ่งมากินน้ำกันเด้อจ้า
ตอนโรสิไปใส่กับแม่งานเนี่ย
พ่อลุงโรจะไปงานค่ะงานศพค่ะอยู่วัด ป่าค่ะอยู่ใกล้ๆนี่แหละวัดป่าบ้านใกล้ป่านี่แหละค่ะ
ใกล้บ้านเนี่ยเนาะ เดี๋ยวไปเจอตำบักหุ่งนะแม่จะได้เนาะ
จ้าเจอก่อนตำบักหุ่งเด้อจ้าเป็นตาแซ่บปะค่ะพี่น้องเนี่ย หอมหอมแม่ลำไพก็หิวข้าวแล้วล่ะ
สวัสดียามค่ำพี่น้อง <laughs> มาตะบันนาครับงานศพโอ้ยหมูเสี่ยวตะพอเราเสีย ก็เลยได้ปลา อันนี้ปลาเสซองหน่อยครับ ปลาเสซองมาหมก หมกขายมันเศร้าละมันมีบริงานรับงานเสียเปลี่ยนอาชีพ เปลี่ยนอาชีพมาหมกปลา ปลาเสซองหน่อยน้อยคือปลาซิวครับแต่เพื่อนปลาเสซองนี่ได้สมมาหน่อยก็แซ่บได้สมปลามาอยู่กับหม่ำน้องเอาให้ นี่สีน้ำเพิ่นลอยหนึ่ง เสียไม่มาเศร้ากับบิณฑบาตน้ำกวนพระ เอาซาเลียงไปบาทมันเต็มบาทเพิ่นแล้วก็เอาใส่ ปลาอยู่ซาเลียงไปส่งมันเขาวัดไปได้แล้วเขาร่างกาย เป็นเอาปิ้งไหมครับปิ้งปิ้งแบบ คือแบบมันเท่าหมดละเดี๋ยวยังปิ้งพวกนี่หลายปิ้งบ่ ทำไมหลายแล้วอันละสามสิบบ่ ยี่สิบบาทพอละที่ เนาะ อันละหมกละยี่สิบบาทก็แซ่บดิปลาใส่ซองพี่น้องเสียจังตัวปลาใส่ซองปลาไม่มีกระดูกได้ปลาหมูนี่ปลาใส่ซองหน่อยแซ่บดิ ทานกันมาแต่บนละ จะหมกเลย
ไปหาดู
มันได้จักสามร้อยกับพ่อได้ทิ้งเขาละ พ่อได้ใส่บาตรน้ำมันเศร้าพ่อได้ทำบุญน้ำตาลน้ำบุญ แล้วนี่ก็จะไปงานศพอีกแล้วครับวัดป่าดอนเกี้ยวเนี่ยจะไปฟังคนสวดไปทำสิกินข้าวแรงน้ำเพิ่นมาจากหนองขึ้นกินข้าวแรงน้ำเพิ่นหมดละ อันนี้กินข้าวแรงเพิ่นละหมกแซ่บเลยครับ อาต้องว่า เป็นหมกเด้อหมกปิ้งหอมๆเจ้าจังไปให้พี่น้องมัน ก็ได้ใส่บาตรใส่เกลือมา ลูกกับใครครับพี่น้องไปบ้านเมียพุ่นก็ถามสิน ยังสินวันพระก็จะลงดอกวันพระก็บ่ลงหลายดอกยี่สิบโลเพราะบริการลูกค้า อีกวันที่ยี่สิบนะครับสิมาล่ำพุ่นละพูน มาขาด ล่ำอยู่โดมบนหนองบนเอือนไปครับมูได้แน่บุ ออกท่อทัดน้ำพนังจังเบิงหาปันไหนล่ำ <coughs> ที่ <coughs> สิบเก้าก็เดินทางครับ ยี่สิบกับอัดยี่สิบเอ็ดก็จะเบิงไฟพญานาคที่เปลี่ยนเนี่ยไม่ใช่บุญกฐินตอนน้ำบ้านไม่ได้ล่ำหรอกที่พี่น้อง เจ้าภาพตัวหมองตัวบอลเด้อกันได้ได้ล่ำได้กับตัวบอกนะ ก็ได้ เงินซื้อกาแฟ <laughs> นี่ตัวนี้ก็เปลี่ยนอาชีพแล้วครับนี่เปลี่ยนอาชีพหมกปลาขายแล้ว นี่น้าไม้ขายสมขายบักแตง ขายเนี่ยแห้งขายเนี่ยบ่แห้งมุ่นละ ก็นั่นยังห่อหรอวะ แม่จะเสียด้วยครับหอมดิ เงินเศร้ากันละ พี่น้องอยากทั่วมาเด้อสินว่าสินแห้งจะไปส่งในตะบ้านหมกปลาเนี่ยก็ได้ส่งเนี่ย <laughs> มันหลาย นี่สมปลาอยู่สองตอนสองห่อน่ะน้องเอาให้กับสมปลาหน่อย เนี่ยถ้าบ่ได้ตำไทยมาแล้วถ้าบ่ได้ตำบักทั่วอย่างแรกกินแรงมั้ง
บัดนี้ก็สิมาตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งเนาะค่ะ ใส่เอ่อ กระเทียมเนาะค่ะกระเทียมแล้วก็ใส่พริกแห้งเนาะค่ะแม่ลำไพจะชอบกินพริกแห้ง ตำเผ็ดๆกินกับ หมกปลาแก้ว เข้ากันเหมาะๆเลยนะ ตำเผ็ดๆเนาะค่ะมันจั่งแซ่บมันจะบ่เยิง คันตำบ่เผ็ดบ่เผ็ดมันจะเยิงมันจะบ่อร่อย เอ้า อืม พริกแห้งกระเทียมนะคะ โอ้แต่แซ่บเลยนะ <laughs> อะไรก็ ตำ ฝานบักกอกนะคะบักกอก ตำใส่บักกอกมันจึงแซ่บ ตำบักกอกอร่อยอร่อยอ้าวปุ้ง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  มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อทุกคนทุกคนเด้อเนี่ย
มะเขือเทศมาแล้วครับ
เออแซ่บแท้ ตามไปด้วยมะนาว เอ๊ะไม่อีหลา เดี๋ยวหาเดี๋ยวมันเค็มเนี่ย
น้ำปลาร้าครับน้ำปลาร้ารุ่งโรจน์ครับ
โอ้ นั่นแม่ไปใส่เนาะบาดนี้เนาะ
ฮะ
สักพี่สิโย ใส่บักกอกเนาะค่ะบักกอก เกลือเทศบักนาวเนาะค่ะ
น้ำปลาร้า
ปลาแดกปลาแดกรุ่งโรจน์ปลาร้ารุ่งโรจน์ละจ้ะ
เออผงนัวใส่ไปผงนัว
ผงนัวบ่ทันได้ใส่จ้ะเดี๋ยว
ผงนัวจะใส่จะใส่หลาย ใส่เครื่องซอง
ผงนัว ผงนัว
เอาเนี้ยเบิ่งแน่น้อง นะครับแนวเขาจะกินกับ
เขาสิย่าง
ผงนัว
นี่แม่
อะไรคะ
สตอ
จะอม <laughs> จะอม
สตออีสานครับ
จะ จะเผาจะปิ้งเอาบ่น้อง เออใส่น้ำปลาสักจักหน่อย
น้ำปลานี่ก็เป็นน้ำปลาแบบ สมัยเก่าเลยครับ
สปาสมัยเก่าค่ะ สมัยแต่พ่อและแม่พุ่นล่ะไปไป
อิหยัง
อ่า ไปได้พี่น้องมาเบิ่งกันนะไปตะกินบ่ไปแซ่บบ่
เสียอยากมองแล้ว
ปลาร้าพ่อใหญ่รุ่งโรจน์นะจ๊ะ อันนี้ใส่
น้องฟ้านั่งลงแม่เปิดพัดลมให้ได้
มะละกอลงไปนะคะ
เราจะสกด
มะละกอ
นะ แม่เอาโทรศัพท์งาของเยอะ
ขอยืมมาลูก
เขาเจะของไปใส่
เอามาเอาอันนี้ก็ได้ เอาอันนี้เอาของข้างนอก
โอ้ สีสันเริ่มมาแล้ว
โอ้หอม เข้ากันคักกับหมกปลาบัด
อืมหมกปลาขวมแล้วครับ
<laughs> หมกปลา หมกปลามาเอาหมกให้ไปใส่แล้วลูกมันพอแล้วล่ะอืม
เอาล่ะมันปิ้งบ่ได้กินง่ายดิ เอาซิมเบิ่งได้ไหมเอาเนี่ย
อืม
เดี๋ยวขอปิ้งผักขาก่อน
อันนี้ซิมครับซิมซิม
ฮาซีได้จะบอก
อืม เดี๋ยวให้ไป ประเดี๋ยวอีกจักหน่อย
ปลาร้าลงรวดนะครับนี่
คนนะนะหัวใจดี
ให้ปลาร้าลง
โอ้ ลอยใส่เองเนาะ
<laughs> มันนัวปานใด โอ้
ลอยใส่น้ำตาลเนาะมัน
น้ำตาลค่ะเพิ่มน้ำตาลเล็กน้อยนิดเดียว
ไป
อืม
นะครับ
เป็นตาแซ่บบ่ค่ะหน้าตาน่ากินบ่ค่ะพู้นน่ะ โอ้โคกบักใหญ่หนึ่งกินหมดบ่เนาะบัดนี้ กับหมกปลาหอมเข้ากันห่วยๆอยู่เดี๋ยวนี้หิวข้าว อืม
โอ้เดี๋ยวรอหมกปลาเนาะบัดนี้แม่
อืมแซ่บแล้วค่ะพอแล้ว เอาเลย เอ้ยสุกแล้วเด้อจ้าสุกแล้วมากินนำกันเด้อหมกปลา
เอาแบบมันเปิดเปิดโซ่นะแม่
จ้า เปิดโซ่แล้วจ้าเปิดโซ่เปิดกินนี่ล่ะจ้า
อื ม
เป็นไดน่ากินบ่คะ
นี่ครับคุยเขาฮ้อนๆเนาะ
มากินด้วยกันนะคะ
โอ้เขา
เปิดแล้ว เปิด สารไข่ฟง อืม หมกปลาแก้วใส่ผักอีตูใส่ตะไคร้นะคะ เป็นไงพี่น้องน่ากินบ่คะ
จ้ามากินเนาะ
ว้าวเนี่ยอาหารแลงอาหารแลงมาเนี่ย
ไปกันนะแม่ เอาไปใกล้กันนะ ครับ
หมกปลาแก้ว
เดี๋ยวเด้อ
เพิ่นยังปอกเอิ้นพระปลาหยังกว่ามื้อนั้น
อย่างปลาสุกลีอย่างว่ากันแล้ว
ซิวเอา
ปลาอีหยังเนาะเพิ่นยังปอกเอิ้น
นี่ครับ
ปลาลุงลิง
ผัก อันนี้ ซิกเนเจอร์ครับ กับมะละกอ
กินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้เนื้อแดดเดียวรุ่งโรจน์ครับนี่ครับ
มือแดดเดียวก็มีค่ะ
เนื้อแดดเดียวรุ่งโรจน์
คือหู
ส้มตำเอาแม่คำเขาคุยยังไงเหมือนกันนะ
<laughs> คำคำเขาใหญ่ๆบ่
อ่า
กัดแบบพริกดิบใส่เนาะ
มาพี่เร็ว
คุยยังไงนะเออ นี่ครับ
ยำยำยำ
โอ้นี่ครับ
<laughs> อย่าฉากมันเด้อ
ง่ายเลยบ่เอ้า อื
เอาไป
ม
อืม
และจังหญิง
จังได้ไหม
ไอ้ไงกะ
อืมแบบ
ไป
นี่ครับเอาตับ
ฮะ
กินปลามันเหม็นนั่นกินมาตาย
หุ้งกันเลยเนี่ย
มันมันก็แซ่บมันมันอะไรกันแต่หมกห้องมันบ้าง
ไม่บอกมันเผ็ด
น้ามากินน้ำกันลงมา กินมาอยากกินไหมน้องชายกินไหม
กินมันเผ็ด เผ็ดเผ็ด อยากกินน้ำโค้ก
อืม
ผักครับ
ใส่ผักมัน
อยากกินน้ำโค้ก อ้าวน้ำน้ำ
น้องชามากินข้าวเลย น้องชา
กินแบบสร้างงาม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 
อืมในกวางนี่คือ
เนี่ยเดียวเดียวค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลงโลดครับ
ตองนะ
อืม เนี่ยเดียวเดียวห่อนๆกับข้าวห่อนๆแซ่บๆค่ะ
ดูเขานะ มาพัน ตุ๊ดตุ๊ด
ครับเมนูวันนี้ครับ
ตุ๊ด
คุยตำบักหุ่ง
ตุ๊ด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 รับไปเป็นเบน
อยากกินไหม
อ๋อ
อันอยากรีวิวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย
น้องยิบเป็ดหนัง
ยุ้งค่ะแม่อะไรยุ่งค่ะ
นี่น้องไส้ครับ
อยากกินแดดเดียว
ครับครับ
อยากกินแดดเดียว
ใช่เลย
เรื่องแม่สิเฮ็ด
เนื้อเดียวลงเลยครับ
อยากกินแดดเดียว
อืม
อยากกินแดดเดียว
เดี๋ยวเอาอะไรป้อน อันนี้น้องนะครับผมไม่เป็นไอนะครับ
จับมาครับ
อืม ชอบกินไหมเดียวเดียว
อยากกินปลา
เอาแม่
กินเดียวเดียวไหมคะ
ในซิมมานี้นะแน็ก
เอาแน่
ฮะ
ว่า
กินไม่เป็นครับ
ตอนไหน
แม่บ่ใครมักปลาบ่คือพอ อืม หัวลึก
เอาตังมากินน้องชามากินข้าว
โอ้ มันกล่องอะไรอยากด้วยบ่เนี่ยมึงนะ
ๆอืม อืม
เปิดหนังมือกองนะครับ
โอ้มากล่องมาท่านเลยนะครับท่านอาบน้ำ นี่ครับ คุยตัวห้องมานี่ นี่ครับ
คุยพักกับตำบักหุ่งนั่น
อืม
แซ่บบ่
เหรอ อืม เอ่ะเนี่ย ฝากพี่น้องนะคลิปเนี่ย
ตามไปด้วย ฝากนะจ้าฝากคลิปนี้นะจ้า <coughs> หมกปลาแก้วกับตำบักหุ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อจ้า
หยุด
เขามาเบิ่ง หลายๆเด้อจ้าเด้อ
เจอกันในคลิปต่อไปครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
อย่าค้ำกัน
น้ำชามากินไข่แล้ว
แม่อยากกินปลา
พอแล้วตังค์มันมาเย็น
หมดยัง
ยังไงอยู่ครับ
ใส่ข้าวด้วยค่ะ เก่งมาก
อืม